5836 ค่ะคุณพี่ 5836 ค่ะฐานกระเป๋าของเขาอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ความสูงอยู่ที่ 3.8 สายคล้องมือ 1 เส้นค่ะ เหมือนเดิมเลย ถ้าไม่ใช้สามารถถอดออกได้นะคะ ช่องใช้งานภายในสำหรับรุ่นนี้ค่ะ จะเป็น 1 2 3 4 นะคะ เป็นซิปรอบใบกลางที่มีช่องใช้งานเยอะมาก เวลาใส่ธนบัตรค่ะ จะใส่แบบพับครึ่งนะคะ ขออนุญาตใส่แบบหนาๆไปเลย 1 ช่อง ซิปรูดลื่นมากแล้วก็ไม่แตกง่ายนะคะ เป็นงานซิปฟันข้าวโพดค่ะ เกรดอย่างดีคุณพี่ตัวนี้ช่องใช้งานด้านในธนบัตร 4 ช่องค่ะ ซิปตรงกลาง 1 เส้นนะคะ ตามด้วยช่องการ์ดค่ะด้านหน้าและช่องการ์ดด้านหลังค่ะ อย่างละ 2 เป็นช่องการ์ด 4 ตามด้วยช่องพนังค่ะ ด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ครบถ้วนแบบนี้เลยสำหรับซิปรอบใบกลาง ราคาป้ายเต็มค่ะ โดยปกติแล้วอยู่ที่ 1,540 ตอนนี้กัญญามี 4 สีพร้อมส่งค่ะสำหรับรหัส 5836 นะคะ สีชมพูค่ะ สีที่ 1 สีที่ 2 ค่ะ คุณพี่สีเขียวมิ้นท์ค่ะ สีที่ 3 ค่ะ คุณพี่สีดำและสีสุดท้ายค่ะ คือสีทะเลนะคะ สีทะเล